ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ในแบบ Evade กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าโหมดที่มันเพิ่มมาเนี่ยมันมาในอัปเดตไหนนะแต่ว่าน่าจะเป็นอัปเดตล่าสุดนะเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเลยนะฮะก็คือเป็นโหมดพิเศษนั่นเองนะฮะเป็น Special Round แบบใหม่ก็คือชื่อว่า Survive Bobo นะฮะซึ่งไม่ใช่ Special Round ลับนะฮะสามารถเจอได้ตามเซิร์ฟปกติทั่วไปนะแต่ว่าอันนี้ผมขี้เกียจรอในเซิร์ฟปกตินะผมเลยมาลองเล่นในเซิร์ฟ VIP กันนะเพราะว่ามันสามารถเสกได้อะไรประมาณนี้นะฮะเป็นโหมดที่จะมีแต่โบโบมาไล่เราอย่างเดียวเลยนะฮะก็คือไอ้หน้านั่นแหละที่เป็นมีมนะซึ่งเป็นโหมดที่ผู้เล่นนะฮะเหมือนจะวิ่งไวกว่าปกติเล็กน้อยนะฮะและเหมือนโบโบก็จะไวขึ้นด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าโบโบจะมีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะมันเยอะประมาณคูณ3นะฮะคือถ้าเกิดสมมติเซิร์ฟนั่นเนี่ยตามปกติมี nextbot 2ตัวใช่ไหมมันจะคูณ3เข้าไปนะถ้าเกิดเป็นโหมดโบโบเนี่ยจะทำให้เราเจอกับโบโบ6ตัวอะไรประมาณนี้นะฮะมันจะคูณ3เท่าที่ผมคิดได้ในประมาณนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาลองดูกันนะฮะมาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่าตอนนี้เราอยู่ในด่าน D-Lab นะฮะซึ่งก็เป็นด่านที่โดนลดมาจาก Hard นะฮะกลายเป็น Normal ไปแล้วนะ ปรับตรง VIP เมนูก่อนนะฮะใส่ไอ้ Special Round เข้าไปแล้วก็ Survive Bobo ซึ่งย้ำอีกรอบนะฮะว่าสามารถเจอในเซิร์ฟปกติได้แต่ถ้าเกิดคุณขี้เกียจรอเนี่ยก็สามารถมาลองใน VIP ได้นะฮะก็ใส่เข้าไปห้ามมีเว้นวรรคตรงจบประโยคนะฮะแล้วก็ตรงกลางมีเว้นวรรคแล้วก็ตัว S นะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่ที่เหลือเป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดนะโอเคก็ใส่มานะฮะซึ่งผมจะขอไม่อัดเสียงเกมนะฮะเพราะว่าโบโบมันติดลิขสิทธิ์นะคือเสียงเพลงมันเนี่ยมันลิขสิทธิ์นะฮะผมจะไม่ขอเปิดแล้วกันนะผมจะเอาอื่นมาใส่แทนแล้วกันนะสำหรับเพลงนะโอเคก็ไปเริ่มกันเลยนะฮะขอเปิดแสงนิดนึงแล้วก็ไปไม่หวังรอดอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะโอเคซึ่งก็ให้เข้ากับเต็มในวันนี้นะผมก็เอาออต้าโบโบมาด้วยนะ <laughs> ก็โบโบเจอกับโบโบนะแล้วก็แขวนไอ้ของจากอีเวนต์อยู่ข้างหลังนะฮะก็มาลองดูกันนะฮะว่าโบโบมันจะเยอะขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะขอขึ้นไปที่สูงสักครู่นึงนะเพราะว่าผมไม่น่าจะรอดนะถ้าเกิดผมยืนอยู่ข้างล่างเนี่ยหนึ่งตูมโอ้โหมันไม่ใช่คูณ3เนี่ยมันมากันกี่ตัววะน่ะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ไม่รู้แหละว่ามากี่ตัวแล้วเนี่ยคือเราจะวิ่งเร็วกว่าปกตินะเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมสับเท้าค่อนข้างไวนะกี่ตัววะเนี่ย ประมาณไม่รู้กี่ตัวนะแต่ว่าวิ่งก่อนละว่าผมจะไม่ปอดแหกแล้วกันนะเราจะลองไปเล่นกับโบโบข้างล่างนะหวัดดีโบโบทั้งหลาย เดี๋ยวมาฮะวิ่งขึ้นไปก่อนดีกว่า หวัดดีโบโบ โบโบเพียบเลยกี่ตัววะเนี่ยประมาณ4ตัวนะฮะประมาณนั้นแหละประมาณคูณ4เลยนะโอ้ อันนี้ผมไม่ได้เล่นมานานพอสมควรนะผมจะฝีมือค่อนข้างตกหน่อยนะแต่ว่าก็ยังพิ้วอยู่นะเอาล่ะโอเคฮะผมไม่ play safe แล้วกันนะเพราะว่ามันน่าเบื่อนะฮะ เพราะว่าเซิร์ฟวีเนี่ยถึงเราตายแล้วก็ไม่ได้รางวัลอยู่แล้วแหละเพราะว่าผมไปตั้งแล้วนะ โอ้โคตรเยอะเลย เอาล่ะสี่ตัวหวัดดี Bobo เอือหลบหลบหลบหลีกหลบหลีกแทรกซึม โอ้โหหลบได้ไงวะน่ะเอือ <laughs> ไอตัวนี้มันไม่โดดลงไปข้างล่างแล้วมันยืนรอผมเลย โอเคฮะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน map ดีกว่านะ เพราะว่า map นี้มันน่าเบื่อฮะ มันแบบมันมีที่จุกอยู่แล้วอะโอเคฮะ เราลองวิธีการเปลี่ยนด่านง่ายๆเลยนะ ปรับราวเป็น0นะฮะ ให้เราเลือกด่านใหม่เลย โอเค รอ map โหลดสักครู่หนึ่งให้มันหาย lag ก่อนนะฮะ แล้วก็โอเคเริ่มเลย ก็ Special Round Survive Bobo อีกรอบหนึ่งนะฮะ ใส่เข้าไปแล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ ผมไม่ได้เล่นมานานมากเลยเนี่ยสำหรับ Evade เนี่ย คือที่เห็นผมทำคลิปเนี่ย ผมแค่เข้ามาทำคลิปแล้วผมก็ออกไปเลยนะ เพราะว่า ผมติด map อื่นอยู่นะฮะ ไม่ค่อยได้เล่น Evade ในช่วงนี้ โอเคฮะบัดดี Bobo เราจะวาง landmine เพื่อทำการต้อนรับ Bobo อย่างอบอุ่นนะฮะ ไปหนึ่ง step นะฮะ แล้วก็รอระเบิดนะฮะ โอ้โห กี่ตัววะนะ <laughs> เห็นเจ้านวลทีไรแล้วเหนื่อยใจ <laughs> กี่ตัวเนี่ย โอ้โห มันโดดลงมาเลย Bobo นี่มันวิ่งตามปกติหรือเปล่าเนี่ย หรือว่ามันเร็วขึ้นเหมือนเรา รู้สึกว่า Bobo มันจะช้าเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าเราเร็วขึ้นนะ แต่ว่าจำนวนมันมากขึ้นนี่คือ โอ้ เกือบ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  โอ้โห โอเคฮะ มันเร็วขนาดนี้แสดงว่ามันเร็วทั้งคู่แล้วแหละ โอเคฮะ หลบหลบไปหลบมา โอ้โห โดดข้ามเรียบร้อย <laughs> ไอตัวนี้มันยืนดัก จุกจากข้างในนี้แล้วกันนะ คือผมจะวิ่งออกไปข้างนอกนะ มันจะได้ดูระทึกกว่า เอาวิ่งแบบนี้แล้วกันนะ เตรียมพังประตูด้วยนะ เอา3นิ้วละ3นิ้วมาแล้ว หนีสิฮะ รออะไรล่ะ He give you one last chance นะฮะ นี่คือคำอธิบายของโหมดนี้ <laughs> Hitbox อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าไปประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะสำหรับโหมด Bobo นะฮะ ซึ่งเป็นโหมดพิเศษของ Evade นะฮะ ที่มาพร้อมกับอัปเดตใหม่นี้มั้งนะ ก็คืออัปเดตที่เพิ่มระบบ Exchange เข้ามานะฮะ ก็มาพร้อมๆกันมั้งนะ แต่ว่าคนสร้างเขาไม่ได้บอกนะ น่าจะมาพร้อมกับอัปเดตล่าสุดนี่แหละประมาณนี้เลยนะฮะ ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะ จะเล่นในเซิร์ฟ V หรือว่าจะเล่นในเซิร์ฟปกติก็ได้นะ แต่ว่าเซิร์ฟปกติมันต้องสุ่มกันนิดหน่อยนะ แต่ว่าเซิร์ฟ V เนี่ยสามารถใส่ชื่อเข้าไปได้เลยนะ ประมาณนี้เลย ก็สามารถมาลองกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเจอในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ